พยากรณ์ของดวงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เดือนพฤษภาคม 2535 ซึ่งเป็นปีวอก ทีนี้เราจะมาดูดวงดาว ที่สัมพันธ์กับตัวเลข 7 ตัว 4 ฐานว่ามีความหมายอะไรบ้าง สิ่งแรกคือเราจะต้องดูดวงดาวในทุกตัวจากวันเดือนปีเกิดว่ามันจะอยู่ในฐานอะไร เพื่อที่จะได้รู้ว่าพื้นฐานชะตาชีวิตของคนนั้นน่ะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ ของน้องซึ่งเป็นดวงครูเขาอนุญาตให้ เปิดเผยดวงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในดวงดาวของวันเสาร์ซึ่งเป็นดาว ธาตุไฟ ดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์จะเป็นดาวธาตุเดียวกัน แต่ดาวอาทิตย์จะเป็นไฟที่เขาเรียกว่าโชติช่วงชัชวาลพอลุกแล้วมันก็จะหายไป ส่วนดาวเสาร์นั้นจะเป็นลักษณะไฟสุมขอนเปรียบเสมือนถ้าไฟดับไปแล้วเราเผาเหล็กเหล็กยังคงร้อนอยู่นี่คือความหมายของดวงดาวนะคะคนนี้คนเกิดวันเสาร์เพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ดาวเสาร์ของเขาจะเป็นดาวที่ร้อนร้อนรุ่ม เพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ก็จะเป็นคนที่เหนื่อยเหนื่อยตลอดนะคะ แต่ในพื้นฐานดวงดาวของน้องคนนี้ดาวเสาร์มาชนกับ ดาวกระดุมพระในที่นี้หมายถึงความเป็นอยู่การทำงานการใช้ดำเนินชีวิตหรือการกระทำซึ่งไปอยู่ในฐานทาสาแล้วฐาน 16 ฐาน 16 ซึ่งเป็นฐานของดวงดาวที่ จะบอกได้ว่าตัวตนนั้นจะมีลักษณะอย่างไรในวิถีชีวิตนะคะ ความหมายของดวงดาวแต่ละดวงเนี่ย ถ้าเป็นฐาน 16 เปรียบเสมือนฐานละ กำลังของพระโสรส เพราะฉะนั้นกำลังพระโสรสมันเหมือนเป็นกำลังของบุญเก่าที่เกิดมาแล้วสะสม เพราะฉะนั้นการที่เกิดมาเป็นบุญเก่าและสะสม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เมื่อมีปัญหาเมื่อเกิดแล้วถึงแม้จะเหนื่อยยาก มันก็จะถูกพลิกผัน เช่นจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ จะมีคนที่ เป็นโรบินฮูดหรือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด เขาเรียกว่า จบในนาทีสุดท้าย เช่น การหยั่งรู้ คิดได้แก้ปัญหาได้ หรือมีคนเข้ามาแทรก หรือมีเหตุที่ทำให้สิ่งนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เราเรียกว่ากำลังพระโสรสคือดาวบุญเก่า นะคะ อันนี้คือตัวตนตัวแรกของเขา ตัวตนตัวที่สองของเขาเป็นดาวศุกร์ นะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวที่ดี ดาวศุกร์นั้นเป็นดวงดาวที่เปรียบเสมือนธาตุน้ำ คู่ของดาวเขาก็เป็นคือดาวพุธ คือธาตุเดียวกัน เพราะฉะนั้นดาวศุกร์จะเป็นคนที่ง่ายๆนะคะ ลื่นไหล รื่นเริงบันเทิงมีอิสระเสรีเหนืออื่นใด เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นคนไม่เรื่องมาก นะคะ และเป็นคนที่ ขยันที่จะชอบทำนู่นทำนี่หรือไม่อยู่นิ่ง แล้วอยู่ในฐานของพยายะแต่อยู่ในดาวของมหาอุด เพราะฉะนั้นคนนี้จะเป็นคนที่ไปได้ทุกที่ ไปทำที่ตรงไหน ก็มีความสุขไปโน่นไปนี่ไปนั่นเป็นคนที่ลักษณะเป็นอิสระของตัวเองและอยู่ในฐานมหาอุดหมายถึงฐานที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าปีใด ตกฐานดี ตัวตนตกฐานดีปีนั้นทุกอย่างก็จะพลิกผันไปในทางที่ดีหรือจะมีอะไรที่พลิกผันเข้ามาแบบฟุกๆอันนี้คือในดวงดาวของเขาในความหมายของเลข6ที่มันตรงกับ ตนุ พยายะและมัชฌิมาซึ่งอยู่ในฐานมหาอุดเพราะฉะนั้นฐานมหาอุดเป็นฐานที่ดีฐานหนึ่ง นะคะซึ่งสิ่งอะไรก็แล้วแต่ถ้าสมมุติปีไหนจรดีทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือแบบฟุกๆแล้วดีทั้งหมด แต่ที่ไหน ไม่ดีก็คือปีจรที่ไม่ดีถ้าปีจรปีนั้นไม่ดีตกไม่ดีเช่นปีนี้เป็นต้น ในดวงดาวของดาวศุกร์ในปีนี้ของ ลักษณะของ มหาภูต6ตกโลกาวินาศเขาก็จะยุ่งว่าวุ่นวายแต่ในเวลาเดียวกันฐานเขาเป็นฐานมหาอุดมันก็อาจจะทอนลงไปเหลือแค่ครึ่งเดียวความวุ่นวายในเรื่องของการงานการเปลี่ยนแปลงการงานเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานหรือยุ่งยากในเรื่องของงานถึงแม้มันจะเป็นฐานโลกาวินาศของปีแต่เขาอยู่ในฐานมหาอุดมันก็ทอนแค่ครึ่งเดียว นะคะเพราะดาวมหาอุดนั้นเป็นดาวที่ดีนะคะ ต่อไปในดวงดาวของเดือนนะคะดวงดาวของเดือนนั้นเป็นเลข2ความหมายของเลข2เนี่ยเป็นคนปีวอกแต่ความหมายของเลข2คือเป็นเลขของความอ่อนโยนของความสวยงาม นะคะของความอ่อนไหว นะคะก็จะทำให้เขาน่ะนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีคิดในทางที่ดีแล้วก็แสวงหาเงินดีในที่นี้หมายถึงเงินจะสวยงามคือมาเรื่อยๆนะคะเงินไม่ขาดมือแต่บังเอิญฐานดวงของการเงินนั้นเขาตกในฐาน10เพราะฉะนั้น10เป็นดาวเสาร์หนึ่งดาวในตัวกำลังของตัวเขาเองหาเก่งใช้เก่งนั่นเองนะคะหรือมันอาจจะเหนื่อยในการหาแต่ก็มีให้หาได้ใช้คล่องนั่นเองนะคะนอกจากนั้นในดวงดาวต่อไปที่เราจะพยากรณ์นะคะเลข1ซึ่งเป็นตัว อยู่ในฐานของวัน แล้วก็อยู่ในฐานของ เดือนปีในแถวที่2นะคะเราก็จะมาดู ที่มันตรงกับ เลข1ที่มันคล้อยตามกัน3ช็อตหรือ3จุด1ตกในเรือนหินะ แล้วก็ตกในเรือนสหัชชะแล้วมาตกในเรือนลาของทาสี แต่ทาสีนั้นอยู่ในเรือนราหูเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่ เพื่อนฝูง ค่อนข้างที่จะเยอะแต่เพื่อนฝูงนั้นมักจะไม่ค่อยได้ส่งเสริมเขาเท่าไหร่ แต่ เขาก็จะเป็นคนที่สามารถซิกแซก นะคะหรือคิดพิจารณาได้ว่าอะไรที่ควรจะคบหรือไม่ควรคบเพราะว่าเขาเป็นดาวเสาร์ที่ต่อสู้ซึ่งเป็นดาวธาตุเดียวกับดาวอาทิตย์แล้วมาตกในเรือนของเพื่อนแล้วในตกฐานราหูก็คือเขาก็จะมีคนที่คิดดีคิดไม่ดีคนไม่ซ้ำหน้าหรือเจอคนมากมาย นะคะแต่เขาก็จะพิจารณาได้ว่าควรจะแก้ปัญหาอย่างไรเพราะว่าเขาอยู่ในฐานราหูนะคะราหูเป็นราคาเป็นฐานที่พลิกผันเปลี่ยนแปลงหรือมีสิ่งอะไรที่เกิด อาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้ถ้าปีนั้นดาวจรนั้นเสีย นะคะแต่ถ้าฐานราหูนั้นเป็นไหนปีดีก็จะเป็นกำลังที่ทำให้เขาพลิกผันไปในทางที่ดีหรือ ปีไหนราหูตกในฐานของคำว่าสีในทักษะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางหรือเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะ ต่อไป ดาวตัวที่สองเมื่อกี้เราพยากรณ์ผ่านไปแล้วเราก็มาตัวที่สาม นะคะ เลข3ตกฐานราชาโชคอยู่ในเรือนของปิตา อยู่ในเรือนของปุตตะและอยู่ในเรือนของ สุภะเพราะฉะนั้น คนคนนี้เนี่ยมักจะมีเจ้านายที่ดีปิตาหมายถึงคุณผู้ชายหรือคนผู้ชายที่มีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้เพราะฉะนั้นเขาจะมีบริวารที่เป็นผู้ชาย อยู่ในฐานปุตตะคือส่งเสริม แล้วก็ ทำให้เขานั้นมีความ มั่งคั่งขยับขยายหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอยู่เสมอ นะคะเพราะเขาอยู่ในฐานปิตา ปุตตะและสุภะแล้วตกฐานที่เราเรียกว่าฐานราชาโชคนะคะ และปีไหนที่เสียก็จะทอนไม่ทอนเยอะก็ทอนประมาณ 20-30% เท่านั้น นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวต่อไปเลข4เลข4ในฐานดวงของเขาเป็นมาตาตกอริแล้วตก กัมมะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าเขาจะมีคุณแม่ที่เข้มแข็ง มีเพื่อนที่เข้มแข็งมีบริวารผู้หญิงหรือ ผู้หญิงที่น้อยกว่า แก่กว่าก็ไม่เป็นไรแต่เขามักจะ ทำให้เขาต้องเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่ก็จะส่งเสริมเขาเพราะว่าเขา มีเลข4ซึ่งเป็นดาวฐานคู่มิตรกับเลข7ก็จะช่วยส่งเสริมกันได้นะคะ นอกจากนั้นเลข5ในพื้นฐานดาวของเขาตกอยู่ในเรือนโภคาตกในเรือนปัตตนิและตกในเรือนของ ลาภะเขาก็อาจจะมีแฟนที่อายุมากกว่า นะคะแล้วก็มีความมั่นคง นะคะแล้วก็ เหนื่อยหรืออาจมีเกณฑ์ ต้องพลัดพรากหรือต้องแยกกันในที่นี้อาจจะไม่ได้เลิกลาก็ได้แต่แยกกันอยู่นะคะแล้วถึงจะดีนะคะในพื้นฐานดวงเป็นอย่างนั้นนอกจากนั้น เลขที่เราพยากรณ์ไปทั้งหมดแล้วทุกตัวเนี้ยนะคะคือเป็นดวงดาวที่สัมพันธ์กับดวงเขา ในวันเดือนปีเกิดต่อไปเราจะมาดูว่า ในปีปัจจุบันนี้เขาอายุเท่าไหร่ นะคะเราก็มาดูเลข7ตัวมีเลข7หลักเรา7 4 28 7 5 35 7 6 42แต่ตอนนี้เขาอยู่ที่อายุ30เขาเกิดปีพ.ศ. 2535เขาจะอายุ30ปีกับ30ปีกับ1เดือนใช่ไหมคะเนี่ยมองเห็นไม่ชัดเลย11เดือนหรือ1เดือน1เดือนเนาะ
ใช่ใช่
1 เดือนซ้อน11เดือนมอง11
30 ปี 11 เดือน
7 31 11เดือนเพราะฉะนั้นเขาก็จะย่างเข้า31นะคะ7 เดี๋ยวถาม17 17 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35มันเลยใช่ไหมคะ28ก็29 30 31อยู่ในฐานของ ฐาน7ซึ่งตรงนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการต้องต่อสู้กับการแสวงหาเงิน นะคะแล้วก็ เงินอาจจะต้องมีรายจ่ายกับพี่น้องและครอบครัวหรือช่วยเหลือพึ่งพาครอบครัว และครอบครัวอาจจะทำให้เขาไม่สบายใจ ทำให้เขามีปัญหาแต่ก็ไม่เป็นไรเขาก็สามารถที่จะผ่านได้เพราะว่าในพื้นฐานครอบครัวนั้นเป็นฐานจันทร์แล้วปีนี้ในกาลโยคนั้นฐานจันทร์เป็นฐานราชา ก็สามารถที่เป็นฐานมรณะโทษที จำไม่ได้
นี่ดูนี่ดูตรงนี้ได้
เดี๋ยว ได้นะ
เลื่อนมาดู
เป็นธงชัยเหรอ
ธงชัย
ไม่ใช่ หนึ่งเป็นขุมทรัพย์อันนี้ นะคะเพราะฉะนั้นปีนี้ดาวจรของเขา นะคะ4นั้น อยู่ในเรือนของ ดาว ราชาโชคเพราะฉะนั้นในดวงดาวราชาโชคของเขาเนี่ย นะคะปัญหาทั้งหมดที่แม้ว่าจะยุ่งยาก จะพลิกผันในทางที่ไม่ดีอะไรก็แล้วแต่จะถูก ทอนผ่านไปได้อย่างน้อย 40 หรือ 50% ก็จะผ่านได้เพราะว่าปีนี้ดาวจรนั้นอยู่ในเรือนราชา นะคะนอกจากนั้น เราก็มาดูแถวต่อไปที่สัมพันธ์ดูที่เมื่อกี้อยู่ที่ญาติพี่น้องนะคะ ผู้หญิงผู้ใหญ่ ญาติพี่น้องทำให้ไม่สบายใจหรือจุกจิกใจนั้นก็จะผ่านพ้นไปได้เพราะในดาวของเลข4เป็นดาวจรที่ดี นะคะ ต่อไปเลข3 เลข3ซึ่งสัมพันธ์กับเลข2ในแถวที่เป็นปีปัจจุบันของเขา นะคะซึ่งมาสัมพันธ์ นะคะเราดู4แล้วมีดู2 2นั้นก็เป็นการเงินที่เขาจะแสวงหา ได้1อาจจะมีโชคจากลาภจากพี่น้องอาจจะมีโชคกับคนใกล้ชิดในที่นี้อาจจะ เป็นที่ทำงานก็ได้คำว่าพันธุเนี่ยอาจจะเป็นคนใกล้ชิดอาจจะเป็นพ่อแม่อาจจะเป็นครอบครัวหรือเป็นคนที่ทำงานแล้วเกี่ยวข้องผูกพัน อยู่ในฐานการเงิน พันธุแล้วอยู่ในฐานมรณะนะคะแต่2อยู่ในฐานจันทร์เป็นมรณะแล้วปีนี้ดาว2ของเราไม่เสีย นะคะมรณะอยู่ฐานจันทร์ เป็นดาวกำลังของตัวเองเพราะฉะนั้นการตัดสินใจไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ตัวของเขาตัดสินใจ นะคะ2เห็นไหม2อยู่ฐานจันทร์กำลังของตัวเองเพราะฉะนั้น2อยู่ในเรือนมรณะก็จริง นะคะแต่มันเป็นฐานจันทร์มันเป็นลำของตัวเองเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่การตัดสินใจ มันก็จะทอนไปครึ่งหนึ่ง นะคะนอกจากนั้น เรามาดู2ดู4แล้วเราต้องมาดู1ในปีจรของเขา1คืออะไร เขาบอกว่าเขาอาจจะยุ่งยากใจกับเพื่อนร่วมงาน นะคะหรือสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาแบบไม่คาดคิดในตัวตนของเขาในปีนี้เช่นงานใหม่ เพื่อนใหม่ นะคะการเงินใหม่ๆซึ่งมันจะเข้ามาแบบฟุกๆแต่อาจจะ มีเรื่องที่หนักใจบ้างเท่าที่ควรเพราะว่ามันอยู่ในฐานของเลข7เลข7คือดาวเสาร์สิ่งที่ต่อสู้แล้วเหนื่อย นะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาดู ในปีจรของเขาที่พยากรณ์ที่4ไปแล้วพยากรณ์ที่2ไปแล้วแล้วพยากรณ์ที่1แล้วเราก็ไปดูคร่าวๆตัวที่เราพยากรณ์ทั้งหมดชนอะไรบ้าง นะคะแล้วก็จรขึ้นมา ดูตัวที่สัมพันธ์ บ้างแต่ไม่จำเป็นต้องเยอะถึง 80% อาจจะ 20-30% เพราะเป็นดาวที่มันผูกพันนะคะดู1ดู2ดูฐานนี้เป็นหลักแล้วแล้ว2นั้นไปชนอะไรเราก็มาดู1ไปชนอะไรเราก็ดู พอชนเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูตัวที่สัมพันธ์เกี่ยวข้อง นะคะกับ1ก็คือตัวตนของเขา แล้วก็มีฐานราชาโชคผู้ใหญ่เจ้านายเมื่อกี้ที่เราดูผูกพันก็ช่วยเสริมเขาแล้วก็มาดูปัตตนิซึ่ง5มันอยู่ในฐานที่มันเป็นฐานผูกพันกันอยู่1 5 6ก็คือเขาจะมี ความรักหรือมีคนใกล้ชิด หรือมีคนห่วงใย นะคะโภคาที่บ้าน หรือที่อยู่แยกกันไกลก็คือห่วงใย และเป็นห่วงเพราะมันอยู่ในฐาน10หรืออาจจะทุกข์ใจในการแยกกันอยู่หรืออยู่ไกลกันหรือสิ่งที่มากระทบนั้นมันอาจจะยุ่งยากใจ นะคะแต่ดาวศุกร์ที่สัมพันธ์กันนั้นอยู่ในฐานมหาอุดเพราะฉะนั้นตัวตนเขาก็สามารถที่จะทำไมคะพลิกผันเพราะเรือนพยายะคือการเปลี่ยนแปลง นะคะการเปลี่ยนแปลงที่ยุ่งยากแต่เป็นฐานมหาอุดฐานมหาอุดนั้นปีนี้อยู่ในโลกาวินาศแล้วปีนี้อยู่ในเรื่องของตัวของเขา แล้วดาวมหาอุดนั้นคือการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะยุ่งยากใจนิดนึงเพราะศุกร์อยู่ในเรือนมรณะ นะคะนะ นอกจากนั้น เราก็มาดูว่าในดวงดาวของเขาเนี้ยจรอะไรบ้างก็ตามจุดที่เราดูทั้งหมดคือ ฐาน7ซึ่งไปสัมพันธ์กับฐาน10นะคะคือตัวนี้เลข2เลข1แล้วก็เลข4ให้ละเอียดนั่นคือดาวจรในปีนี้ของเขา นอกจากนั้นเราก็ไม่ได้ดูอะไรมากมาย มันก็ นะคะในดาวจรของมหาภูตทีนี้เรามาดูดาวจรของทักษา ดาวจรของทักษานั้น อันนี้มีไหมอ่ะ
อืม
นี่ใช่ไหม
ใช่
นะคะ ในทักษาของเขา บริวารอายุเดสีมูลอุสหมนตรีกาลีเราจะมาดูตัวเด่นก่อนก็คือตัวที่เป็นสี การหมุนทักษาในยามของเขาก็จะหมุน ตัวเขาที่อายุ10 20 30นะคะเพราะฉะนั้น เราก็จะนับเขาตั้งแต่10 20 30 31 32 33 34 35บริวาร อยู่ตรงนี้นี่บริวารเขาอยู่ตรงนี้ถูกไหม บริวารอายุเดสี
อืมบริวารจรอยู่นี่ บริวารจรอยู่หก
นับตัวตนหน่อยดิบริวารอายุเดสี ดาวจรอยู่ที่เลข6ถูกไหม
ใช่ใช่บริวารจรอยู่
ใช่ไหมดาวจรนะ6เป็นสีเพราะฉะนั้น6เป็นสีตัวตนของเขานั้นก็สามารถจะพลิกผัน
สีจรเป็น สีจรเป็นสาม สีจรเป็นสาม
มองเราดูแล้วก็งงว่าตัวต้องตั้งก่อน หมุน นะคะทักษะหมุนนั้นตัวตน นะคะตัวตนอยู่ที่เลข7 เราก็หมุนนับไป อายุ 30 ปี 1 เดือน 10 วันก็ 6 เป็นสี 6 เป็นสีเป็นดาวจรถูกไหมคะบริวารเป็นดาวจรเพราะฉะนั้นใน 6 เป็นสีเรามาดูที่ตัวตนเขาตัวตนเขาเป็นดาวมหาอุด เพราะฉะนั้นปีนี้ดาวมหาอุดถึงแม้จะเป็นดาวโลกาวินาศที่เราคุยกันเมื่อกี้เขาก็จะถูกทอนเพียงแค่ครึ่งเดียวความวุ่นวายปัญหาเขาจะผ่านได้ นะคะแล้วก็เรามาดูตัวที่เป็นกาลี สีมูละอุสหมนตรีกาลีกาลีคือเลข4เพราะฉะนั้นกาลีคือเลข4เขาก็จะต้องระวังผู้หญิง ผู้ใหญ่ อาจจะเป็นคุณพ่ออาจจะเป็นคุณแม่ หรือเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายซึ่งอาจทำให้เขาเป็นปัญหาหรือทุกข์ใจเพราะมันตกฐานลากาลี หรือลากาลกินีนั่นเองนะคะนอกจากนั้นเราก็ จะมาดูตัวย่อมๆตามไปก็ได้นะคะตรงที่ว่า มูละคือเลข1มูละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นงอกเงยเรามาดูในตัวเขาว่ามูละเขาอยู่ในเรือนหินะและอยู่ในสหัชชะแล้วมาอยู่ในบริวารของทาสีเพราะฉะนั้นเขาจะเกิดความวุ่นวายในเพื่อนร่วมงาน สิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดมาจากคนอื่นซึ่งอาจจะทำให้เขาไม่สบายใจอันนี้เราก็มาดูตัวแบบนี้ นะคะอุตสาหะความเหนื่อยเลข2คือการเงินเขาต้องแสวงหาเงินหนักขึ้น แล้วก็ นอกจากแสวงหาเงินหนักขึ้นแล้วสิ่งที่เริ่มต้นใหม่ๆอาจจะเป็นภาระซึ่งทำให้เกี่ยวกับการเงินสั่นคลอน นะคะเพราะฉะนั้นถ้างานของเขาเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องแสวงหาเงินเขาก็จะถูก ต่อสู้หรือดิ้นรนด้วยความเหนื่อยนิดนึง แต่ในความเหนื่อยของเขามันเป็นฐานจันทร์เพราะฉะนั้นมันก็ฐานจันทร์มันเป็นกำลังของตัวเองเพราะฉะนั้นก็คือเขาก็สามารถจะ ช่วยเหลือตัวเองหรือพลิกผันตัวเองทำให้สามารถสะพัดในเรื่องของการเงินได้ นะคะ3เป็นมนตรี ดาวจร3เป็นมนตรี3หมายถึงเมื่อกี้ที่เราบอกผู้หญิง ผู้ชายผู้ใหญ่นั้น จะคอยสนับสนุนหรือสร้างสิ่งใหม่ๆหรือผลักดันให้เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานเด่นขึ้น เพราะปีนี้เขาได้ตำแหน่ง และเห็นจากดวงดาวได้มาจากเจ้านายซึ่งเกิดสิ่งใหม่ๆแล้วตกฐานราชาโชคนะคะในสุภะของการงาน นะคะนอกจากนั้น6แล้ว8 8เป็นเดชเพราะฉะนั้นเลข8เราก็อาจจะมาดูที่ฐาน12นะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงบริวาร นะคะการเปลี่ยนแปลงการงานหรือการเปลี่ยนแปลงกับคนใกล้ชิด นะอาจจะเปลี่ยนเจ้านายเป็นผู้หญิง นะคะซึ่งอาจจะ ทำให้เหนื่อยใจนิดนึง นะคะแล้วก็ อันนี้คือราภะถึงแม้มันจะเหนื่อยใจแต่มันก็สามารถที่จะผลักดันให้เขาประสบผลสำเร็จได้หรืออาจจะมีบริวารผู้หญิงที่อาจทำให้เขาไม่สบายใจหรือยุ่งยากใจ นะคะหรือคนใกล้ๆตัวโภคาตกปัตตนิตกกัมมะ นะคะ โอ้ทาสา ตกเดี๋ยวนะอันนี้มันเป็นเลข4เนาะทาสา ตกอริตกกัมมะเพราะฉะนั้น อาจจะเป็นคนที่ทำงานกับเขานะคะที่เป็นผู้หญิงอาจจะทำให้เขาไม่สบายใจในเรื่องของการงานหรือเจ้านายผู้หญิงอาจทำให้เขาไม่สบายใจได้เพราะอยู่ในฐานเสา นะคะเพราะมันตกฐานกาลกินี7ฐานบริวารพูดแล้วอายุคือความเป็นอยู่ในตัวของเขา หรือการดำเนินชีวิตของเขาก็คือ ไม่ได้อยู่ในถิ่นเดิมทำงานในถิ่นไกลหรือแยกจากคนที่ใกล้ชิดหรือคู่ครองได้เพราะมันเป็นตัวตนของเขา โอเค